ในก้าน หัวหน้าโจรเรียกค่าไถ่ร่างสูงโปร่ง ฟันหลอเกือบหมดปาก กำลังนั่งเด่นอยู่ที่ชุดโต๊ะเก้าอี้เหล็กพับ ซดเบียร์ดีกรีแรงไปพลาง โทรเข้ามือถือบริวารชื่อไอ้ม่องไปพลาง เพราะขนาดนี้ ในม่อง ทำตัวเป็นหน่วยจรยุทธ์อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ป้องกันตำรวจสืบรู้จากเครื่องมือสื่อสาร เฮ้ยนี่กูพี่ก้านนะ ตอนนี้มึงอยู่ไหนวะไอ้ม่อง
อยู่นครสวรรค์มีอะไรว่าไปเลยลูกเพ่
กูลากคอคุณหลวงมหาเศรษฐีมากักบริเวณในสวนยางของมึงแล้ว มึงจึงโทรเข้ามือถือของนายดำเกิงบุตรชายคนโตของคุณหลวง แจ้งให้เขาทราบว่าบัดนี้ พ่อบังเกิดเกล้าของเขาถูกกูจับมาเรียกค่าไถ่
ต้องบอกไหมว่าถูกพี่ก้านไปลากคอพ่อเขามา
เฮ้ย บอกกูก็เสร็จมากองดองเท่านั้นเองสิวะไอ้นี่